อ่าพอได้แล้ว ครับผม
ครับ
อ่าสวัสดีครับพ่อต้อย
ครับสวัสดีครับ
เป็นได้แล้วพ่อโทรมาด่วนๆเป็นจังไดเอกมีตัวใดเด็ดบ่
โอ้ โอ้โอ้โอ้พอวันพอวันมึงมือวันพานะพอรวย
วันสินใหญ่บ่
พอวันมึงมือวันพานะ
ครับ
พอฝันว่ามีคนมามีคนมาห้องฝัน อันผู้หญิงมาบอกว่า มาบอกว่าเร็วเร็วนะบอรวย
โอ้ฝันว่าบอกเลขออกแล้ว
อ่าฝันว่ามึงไม่ยิ่งมาห้องบอกว่าเร็วเร็ว
เออเขาว่าตัวใดหรอวะ
คนว่า สาม โกคนว่าสองเก้าห้า
สองเก้าห้า
สองเก้าห้า
โอเคสองเก้าห้าเนาะพ่อเนาะ
อ่า พอพอเคยถามถามว่าได้เด็กดังดี คนว่าโอ้เด็กเด้อผู้หนึ่งบอกว่าสี่สี่ผู้หนึ่งบอกว่าห้าศูนย์
อืม
นะ
ผู้หนึ่งว่าห้าศูนย์ผู้หนึ่งว่าสี่สี่
จน ผมผมอ่า บอกว่ามันขึ้นเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาบอกเลยหมอรวย
ฮะ
บอกเพิ่นผู้หญิงคนเก่ามาบอกเลย
โอ้มันขึ้น
ไอ้ที่เขามาตัวเดียว
โอ้ ไม่ยิ่งผู้เก่าผู้มาบอกอะนะบอกหยังก็
เพิ่นบอกว่าให้ซื้อมาตัวเดียว
ตัวเดียวเก้าห้า
นะ
เก้าห้าหรือห้าเก้าก็
ถ้าเขาหา
โอ้เก้าห้าเนาะ สมมติว่าคลิปแรกพอมีเลยเนาะเก้าห้าเนาะ
ไม่มีแล้วคลิปแรก
อ่า
อืม
อันสามตัวเพิ่นว่าตัวใดก่อนพ่อสามตัวเอาไหมนะ
สองเก้ามา
สองเก้าห้าเนาะ โอ
อืม้
สิบสี่เท่ามากก็บอกสิบสี่
แต่พอแจ้งสักทีแบบรถโจ้เราไม่ให้เอาว่าแจ้งทำไมนานเท่าไม่ใช่เราเรามันไม่ใช่เราเราบอกว่ามันบ่แมน
โอ้สิบสี่เท่ามากแล้ว
หมอบ่มักบ่มักละ
โอ้สิบสี่มากกันเนาะ
อืมต้นต้นนี้ต้นนี้แต่แต่นั้นพอจากที่พอก็ที่เขาหาเขาบอก
เอาไป
แบบแบบแบบงวดแปดห้านะหมอรวย
เออเออ
แล้วเราก็บอกเป็นแบบนี้แต่หมอรวยเราบอกให้แปดสี่แปดห้าตัวเดียวบ่จะขับได้เลย
เด้มันออกดีบ่พ่อบัดเนี่ย
มันบอกว่าแปดห้าได้จี
อืม
ผู้หญิงคนนี้เลย
เด้ผู้เดียวกันเลยบ่
อืมผู้จัดการ
โอ้แสดงว่างวดนี้เพิ่นให้เน้นเนี่ย
นะคนบอกว่า
สองเก้าห้าเนาะสองเก้าห้าเนาะ
เขาบอกว่า ไอ้ที่เขาหาตัวเดียว
เออเก้าห้าตัวเดียวเนาะ หาผมวงแดงเลยเด้อว่าซั่น
อืม
เออผมว่าผมวงแดงเด้อ
แดง แดงเลยวงกลมแดงเลย
ครับผมเก้าหาเนาะหาเก้ากลับเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะครับสำหรับพ่อต้อยเนาะ
แต่ใจครับแต่ใจจะครับน้องครับแต่เขาบอกแบบนี้บ่ได้ครับตก
อืม บ่ได้กลับเนาะพ่อบาโถ คักแท้
แน่ คำนั้นเราบอกแบบนี้เลยงวดงวดแปดห้างวดแปดเจ็ดเนี่ยเราบอกบอกไปทางนั้นเราบอกให้ตีแปดห้าตัวเดียว
เออ อืมเอาเอา สีทวนทีหนึ่งนะพ่อเด้อ คือ
อืม
พอวัดฝันวันศีลใหญ่เนาะ
อืม
ฝันว่าเขามาบอกเลขว่าเลขออกแล้ว สองเก้าห้า
อืม อืม
วันนี้พอเลยถามว่าเลขลางมีบ่แม่นบ่
อืม
เขาเลยบอกว่าอันซีซีกับห้าศูนย์
อืม
อืมเนาะบาทนี้ พ่อเลยวันศีลใหญ่แล้วพอแล้วมาฝันมาอีก
นะ
มีผู้เก่ามาบอกว่าเก้าห้าตัวเดียวบาทเนี่ย
เนี่ยมันขึ้น แต่ว่ามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นเขาไม่จำนะคล้ายๆว่าเขาไม่จำนะ
ครับผมเอามาย้ำเก้าหาเนาะ กลับบ่ต้องกลับก็ได้เห็นว่าเก้าหาเนี่ย
อืม เดี๋ยวแต่ที่เลย
เออเดี๋ยวแต่เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่บ่ค่อยได้กลับแม่นบ่
บ่
ว้าวนะครับก็ซื้อง่ายเนาะ เออก็ถือว่าซื้อง่ายนะพ่อเนาะอืมเก้าหาตัวเดียว
แต่แต่ว่าแต่แต่ว่าเนี่ยบ่รวย
ครับ
แต่ว่าเนี่ยความฝันบ่รวยหมายถึงว่าพอฝันที่บงพอบงคลิปนะหมายถึงว่าเลขที่ที่ที่เลขที่พอพอเลขเลขที่มารวยที่แม่มันแค่บอกสามตัวเด้อ
ครับ อ่าพอได้แล้ว ครับผมครับอืม
ครับ
ก็ซื้อโยซื้อไว้แล้วล่ะลอตเตอรี่
อ่าสวัสดีครับพ่อต้อย
ครับสวัสดีครับ
ซื้อแล้วก็มาฝันไว้ปลากับว่าเนี่ย
มันเจอ
เป็นไงล่ะพ่อโทรมา
อาจสิแม่นก็ได้พ่อ
มันเจอ
ด่วนๆเป็นจังไดอีกมีตัวใดเด็ดบ่
มันเจอมันมันจะบอกสามโต้
พอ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 
เด้อ
ครับผม
วัน
วัน
วันมึงมึงวันพานะม
วันมึง
ครับ
รวย
วันศีลใหญ่บ่ เอาก็
พอฝันมึงมึงวันพานะ
ก็ถือว่าฝันดีแล้วพ่อเนาะครับอืม
แต่ฝันดีดู
เป็นได้หรอพ่อซุมื้อย่างดีขึ้นบ่หรือย่างได้บ่ซุมื้อเนี่ย
พอฝันว่ามีคนมา มีคนมา ฝันอัน
อันผู้หญิง
นายเด็กแม่ดูมาบอกว่า
อ๋อย่างย่างได้หน่อยๆเนาะ
มาบอกว่าเร็วแล้วนะมรวย
จะมารวย
โอ้ฝันว่าบอกเลขออกแล้ว
ครึ่งหนึ่งดู
ว่าได้พ่อ
อ่าฝันว่ามึงไม่ยิ่งมาห้องบอกว่าเร็วแล้วพอพอเตียงพอตั้งแต่เริ่มตั้งแต่พอ
พอฝันแต่พอ
เออเขาว่าตัวใดหรอพ่อ
ตั้งแต่เริ่มบอกใหม่พอเตียงเขาหามาคนว่า
เออ
พอเขาฝันน้องพอพอเขาฝันมาได้กินพอเพราะว่าสองเก้าห้าเก้าลง
สาม ได้ กิน
สองเก้าห้า
เนี่ยนะ
โอ้เกาเหลาเนี่ยเนาะ
สองเก้าห้า
อืม
ออกมาสวัสดีได้เกาหามาแล้วนั่นน่ะ
โอเค สองเก้าห้านะพ่อเนาะ
ไปกินเกาเหลาเนี่ย
ตา พอพอเคยถามสิ่งที่จะฝันว่าได้กินเขาก็บอกคงถูก
ถามถามมาได้ จังดี
โอ้เขาเขาบุ้งสุกโอ้แต่ว่า
เพิ่นว่าโอ้เด็กเลยผู้นึงบอกว่าสี่สี่ผู้นึงบอกว่าหาศูนย์
ให้เลขมาแล้วแต่ต้องงวดอ่ะนะ ฝัน้ได้กินเกาเหลากับบุ้งสุก
นะ
โอ้เอาเลยเขาเลยเนาะครับตามคุณพ่อว่าล่ะนะครับคุณนึงว่าหาศูนย์ซี่
นะ จน
คุณนึกว่าซีซี
ฟังแล้วก็มักน้ำก็ ลองมาเด้อนะครับเพิ่นว่า
ตา ว่าว่ามาขึ้นเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาบอกเลย
วันศีลใหญ่นี่เขามาบอกนะครับสองเก้าหาเลขออกแล้วสั่นนะครับฮะพอได้ถามเลขล่างก็ว่าซีซีกับหาศูนย์นะครับเขา
หมอรวย บอกเพื่อนผู้หญิงคนเก่ามาบอกเลย
โอ้มันขึ้น
ว่าเนาะ
ที่เขามาตัวเดียว
แล้วก็หลังเลขง่ายมากก็ว่าฝันมาอีกว่าเขามาย้ำตัวเดียวเก้าหาเนาะ
โอ้
ก็
ไม่ยิ่งผู้เก่าผู้มาบอกอะนะบอกหยังก็
โชคให้มันน้ำพอต้อยเด้อนะครับ อืมเพิ่นก็เป็นคนป่วยติดเตียงนะครับก็
เพราะว่าให้ซื้อมาตัวเดียว
ไปได้ย่างได้อยู่น้อยๆเนาะย่างบ่น้อยย่างดีดอก
ตัวเดียวเก้าหา
นะ
พอตตอดแต่แจ๊ดเนาะพอ
เก้าหาหรือหาเก้าก็
เออเข้าหาของน้ำได้ซื้อ
โอ้เก้าหาเนาะ โอ้พอของน้ำเลยเนาะเอาก็สิใกล้ก็
สมมติว่าคลิปแรกพอมีเลยเนาะเก้าหาเนาะ
พอหมันตี้เนาะ
นี่แล้ว
อ่า
นี่
อืมเอาก็คือว่าเนาะพอเนาะ
อืม
อันสามตัวเพิ่นว่าตัวแรกคนพ่อสามตัวเอาไหมนะ
ความเจ็บความป่วยก็มีพยากเป็นเนาะ
ครับ
อืม
สองเก้ามา
ทางเข้าก็เป็นสะพานบุญให้คุณพ่อต้อยเด้อนะครับ
สองเก้าหาเนาะ
เอานะ
อืม
โอ
ครับเลข
้
เลขตัวนี้เพิ่นให้มาตองงวดเด้อนะครับเลขเก้าหานี่นะครับอืมรู้สึกว่าเพิ่นให้มาตองงวดพุ่นละ
สิบสี่เท่ามากก็บอกสิบสี่
แต่
บาดนี้เพิ่นมาฝันดีแล้ว
พอเทที่แบบรถจู่ๆเราไม่ให้เอาว่าทำไมนานเที่ยวไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ตัวเราบอกว่ามันโมเมน
อืม ครับผม โอ้สิบสี่เศร้ามักแล้ว
คำนั้นคำนั้น มอบ่มอบ่มอ
โอ้
ถ้าพ่อฟันได้แต่แต่เมื่อตรง
สิบสี่บ่มักก่อนเนาะ เอาไป
ต้นนี้ต้นนี้แต่มันพ่อจากที่พ่อก็ที่เขาหาเขาบอก
อ่า มันสิแม่นต้องงวดบ่วะ
แบบแบบแบบงวดแปดห้านะหมดไว้
เออเออ
ว่าแล้วเราบอกแบบนี้จะหมดไว้เราบอกให้แปดสี่แปดห้าตัวเดียวมันครับได้เลย
อืม
เจ้มันออกดีบ่พ่อบัดนี้
ครับผมเอาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิตามไปไว้ตตองวดเนาะพอเนาะ
เขาบอกว่าแปดห้าเป็นจีครับ
อืม พอ
อืม
ผู้หญิงคนนี้เลย
เราว่าเราฝันแม่นตตองวดเด้อนะครับเราก็โทษตะมือเลขออกคนละ
เจ้ผู้เดียวกันเลยบ่
อืมผู้เดียวกัน
โอ
ก็ยากอยู่มือสองมือก็บ่ได้รับก็
้แสดงว่างวดนี้เพิ่นให้เน้นเนี่ย
มารับมือสามมือสี่เนาะแต่ว่าก็ถือว่าเพิ่น
อ่าเขาบอกว่า
สองเก้าหาเนาะ
เลขออกเพิ่นก็โทรมาโหลดว่าฝันแล้วจัง
สองเก้าหาเนาะ
เขาบอกว่า
ซี่นะสำหรับพอต้อยเนาะนะครับเพิ่นก็เป็นคน
ไอ้ที่เขาหาตัวเดียว
เออเก้าหาตัวเดียวเนาะ
ที่ฝันแม่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ป่วยติดเตียงก็ทางช่อง
เอาผมวงแดงเลยเด้อว่าซั่น
นะครับระวังหมอรวยช่วยได้เนาะหมอ
เออผมว่าซั่นผมวงแดง
กับแม่ตุ้ยเนาะ
เออแต่
เด้อ
กับแม่ตุ้ยพักรวยรายวันนะครับเนาะเป็นสะพานบุญให้
มัน แดงเลยวงกลมแดงเลย
ครับผมเก้าหาเนาะหาเก้ากลับเอาเด้อพี่น้องเอฟ
อืม เอาแม่ตุ้ย
ซี เด้อนะครับ
มีหยังบอกน้องพอเล่าหน่อยบ่
สำหรับพอต่อยเนาะ
แต่ใจครับแต่ใจ
อืม
เมาเสียงเขาเนี่ยน่ะคลิปบอกของมีเสียงของหมายถึงใดเนี่ย
จะครับเราบ่ครับแต่เราบอกแบบนี้บ่ได้ครับ
บ่ได้กลับเนาะพ่อบาดโธ
บอกน้ำเพิ่นเนี่ย อ่า
เนี่ย ทำไมต้องบอกแบบนี้ได้งวดงวดแปดห้างวดแปดห้าเราว่าได้คนได้แปดห้าเราบอกให้
<laughs> เออเออ อ่า
แปดห้าตัวเดียวคนได้ดู
อืม เอาเอา
เป็นอย่าง
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
สีทวดนิดนึงนะพอเด้อ
ครับผม
หัวแต่เป็นน้องใหม่เฮ็ดใหม่ยอดคนติดตามบ่ทัน
คือ พอว่าฝันมันสินใหญ่เนาะ
อืม
ได้อันนั้นอยู่บ่ทันสร้างรายได้ได้อยู่ค่ะ
ฝันว่าเขามาบอกเลขว่าเลขออกแล้ว สองเก้าห้า
อืม
วันนี้พอเลยถามว่าเลขลางมีบอบ่
คอยเอฟซีเขาไม่ตุย ตามมันเรื่อยๆมันนี่เด้อ
เขาเลยบอกว่าอันซีซีกับห้าศูนย์
ค่ะขอบคุณหลาย ๆค่ะ
อ่านะครับ ก็เป็นเลขสรุปว่า
อืม
อืมเนาะบาทนี้
งวดนี้พอ ฝันวันสินใหญ่เนาะสองเก้าห้าเนาะครับเนาะ
พ่อ เลยวันสินใหญ่แล้วพอแล้วมาฝันมาอีก
ฝันว่าเลขออกแล้วนะครับ แล้วก็
นะ
มีผู้เก่ามาบอกว่าเก้าหาตัวเดียวบาทเนี่ย
ถามเลขลางเขาเลยบอกซีซีกับห้าศูนย์
แต่ว่ามันขึ้นเนี่ยว่ามันขึ้นเขาไม่จำนะคล้ายๆว่าเขาไม่จำนะ
ต่อมาก็ฝันว่าเขามาย้ำเก้าหาเนาะ เอาให้โชคให้หมาทุกพอเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ครับผมเอามาย้ำเก้าหาเนาะ